วันนี้มีเรื่องราวดีๆ สุดประทับใจจะมาแบ่งปัน เชื่อว่าหลายคนมีความฝัน อยากให้คนที่เรารักมีความสุข โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ที่เหนื่อยมามาก วันนี้ฝันนั้นได้กลายเป็นจริงแล้วครับ กับภารกิจผ่าตู้เซฟกันนะครับ เราจะมานับเงินซื้อบ้านใหม่ให้พ่อกับแม่กันนะครับ บอกได้เลยว่าบรรยากาศเต็มไปด้วยความสุข ความซาบซึ้ง และความตื้นตันใจ จนแทบจะกั้นน้ำตาแห่งความสุขเอาไว้ไม่อยู่ จากเงินเก็บหยอดกระปุกสู่บ้านหลังใหม่ จุดเริ่มต้นของเรื่องราวสุดพิเศษนี้ เกิดจากความตั้งใจของผม เก็บหอมรอมริบหยอดกระปุกมาเรื่อยๆ วันละประมาณ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาท ด้วยความหวังว่าสักวันเราจะได้มีโอกาสตอบพระคุณแม่ ซื้อบ้านหลังใหม่ให้ท่านได้อยู่สุขสบาย เราได้บันทึกเรื่องราวทั้งหมดเอาไว้ตั้งแต่ต้นผ่ากระปุกออกมา ว่าลุ้นกับตัวเงินว่าเก็บได้เท่าไหร่ เพื่อนๆลองคอมเมนต์มานะครับ มีน้อยเก็บน้อยมีมากเก็บมากกันนะครับเพื่อนๆ รู้สึกว่าตอนนี้หายเหนื่อยมาก คุ้มค่ามากกับความตั้งใจที่ทุ่มเทมาทั้งปี พลังแห่งความรักและก็ความกตัญญู